มีน้องคนไทยที่อยู่ในรัฐเนวาดาเขาส่งมะละกอมาให้กิน ก็จริงๆแล้วไม่เคยเห็นตัวเป็นๆหรอกนะ ก็เป็นน้องที่ติดตามช่อง YouTube เราอยู่นี่แหละ แล้วก็พูดคุยกันบ้างทาง Facebook ก็ส่งมะละกอมาให้ แถมบอกสูตรส้มตำรสเด็ดให้ด้วย เห็นเขาบอกว่าใส่กะปินิดนึงจะนัวมากเลย เดี๋ยววันนี้จะลองทำดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเค เรามีเครื่องครบแล้ว มาเริ่มกันเลย แค่นี้พอมั้งเนาะ ตามด้วยกุ้งเลย เรามาเทใส่จาน อุ้ย ไม่ค่อยถนัด โคกมันหนัก หน้าตาน่ากิน เห็นไหม หน้าตาใช้ได้เลย รสชาติ สุดยอด เมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว อืม เสร็จเรียบร้อย ชิมแล้วรสชาติก็ดีมากเลย แต่เผ็ดไปนิดหนึ่ง <laughs> อืม อร่อยอย่างที่น้องบอกจริงเลย ครั้งแรกของการทำส้มตำใส่กะปิ รสชาติดีมาก อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม ไปลองทำดูนะ